สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม เช้านี้ลงไปดูอวนปลากระพงนะฮะ ได้ปลากระพงไซส์เล็ก2ตัวนะฮะ2ตัวก็ประมาณ2กิโลนะฮะเป็นไซส์เล็ก นะดักตา3นิ้วครึ่ง3นิ้วครึ่งอันนี้นะฮะถือว่าเป็นอวนจับปลากระพงตัวเล็ก <laughs> ถ้าเล็กกว่านี้ก็คือจริงๆแล้วมันคืออวนปลากุเลานะ3นิ้วครึ่งนะแต่ช่วงนี้ไม่มีปลากุเลาเลยปีนี้ปลากุเลาไม่เข้าฝั่งปลากระพงเข้าฝั่ง ก็พอได้ปลากระพงขาวนะอ่าวทองคำนะ <laughs> พอได้กินอยู่นะพอได้แบ่งปันเดี๋ยวเช้านี้จะแบ่งปันเพื่อนบ้านสักหนึ่งตัวเดี๋ยวตัวใหญ่เนี่ยตัวด้านซ้ายมือเนี่ย จะแบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้กินนะตัวฝามือไซส์เล็กเดี๋ยวเอากลับบ้านนะครับผม <laughs> เหลือกินก็แบ่งปันนะความสุขของ นะ ชาวประมงพื้นบ้านนะ <laughs> หรือชาวประมงสมัครเล่นนะครับผมนะ ทำสวนแล้วก็หาปลากลับบ้านนะครับผมสวัสดีครับ